นะครับกว่าที่เราจะสามารถที่จะทำให้โชว์ของเราแต่ละโชว์นะครับของแต่ละคณะสีนะครับประสบความสำเร็จและสามารถนำเสนอความคิดนำเสนอสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเราต้องผ่านการกลั่นกรองผ่านการคิดผ่านการช่วยเหลือกันผ่านความสามัคคีผ่านการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมานะครับอันนั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่เราจะได้ตักตวงไว้นะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือกับสีม่วงครับ
ค่ะ